สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Ruang Lao Lao Ruang พระปิดตาคือใครในพระพุทธศาสนาในพุทธกาล ตำนานและประวัติของพระปิดตาเรื่องที่หนึ่ง พระควัมปติคือพระมหากัจจายนะ ผู้มีรูปงดงามคล้ายพระพุทธเจ้า พระควัมบดีหรือพระควัมปติคือนามหนึ่งของพระมหากัจจายนะ หนึ่งในพระอรหันต์สมัยพุทธกาล ท่านเป็นบุตรของพราหมณ์ตระกูลกัจจายนะ ผู้เป็นปุโรหิตของพระเจ้าจันทปัชโชตในกรุงอุเชนี นอกจากท่านจะมีความเฉลียวฉลาดสามารถศึกษาอะไรได้รวดเร็วท่านยังมีรูปกายที่งดงาม มีผิวพรรณดังทองคำอีกด้วย ต่อมาท่านได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าจนเกิดความเลื่อมใส และสำเร็จเป็นพระอรหันต์ จึงได้อุปสมบท ด้วยวิธี เอหิภิกขุสัมปทาคือพระพุทธเจ้าทำการบวชให้ และพระพุทธเจ้าทรงยกย่องให้เป็นเอตทัคคะ ในทางด้านอธิบายความย่อให้พิสดาร คือมีความสามารถเป็นเลิศในการย่อพระธรรมให้สั้นและเข้าใจง่าย ด้วยความที่ท่านมีรูปงามมาก ทำให้หลายคนมักเข้าใจผิดว่าท่านคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเชื่อกันว่าพระควัมปติ ที่ผู้คนเรียกขานนั้นมีความหมายว่า ผู้มีความงามละไม้เหมือนพระผู้มีพระภาคเจ้านั่นเอง นอกจากคนจะเข้าใจผิดแล้วบางคนยังหลงไหลในรูปลักษณ์ของท่าน จนก่อกรรมโดยไม่ได้ตั้งใจ เมื่อเห็นโทษเช่นนี้แล้ว พระมหากัจจายนะ จึงทรุดองค์ลงนั่งคูบัลลังก์ ยกหัตถ์ขึ้นปิดพระพักตร์แล้วอธิษฐานจิตเนรมิตให้ร่างกายเป็นอ้วนเตี้ยเป็นพระภิกษุอ้วนท้วนจะได้ไม่งามแต่ก็หาได้ลดความเป็นผู้ทรงคุณธรรมลงไม่ ตอนที่พระควัมปติท่านกำลังเข้านิโรธสมาบัติทวารทั้งเก้าก็จะปิดสนิทไม่ยินดียินร้ายกับกิเลสทั้งหลาย เป็นความดับสนิทของอาสวะกิเลสต่างๆที่ไม่อาจจะมาแผ่วพานได้เลย อันเป็นการป้องกันสัพพพยันตรายทั้งหลายทั้งปวง ตำนานและประวัติของพระปิดตาเรื่องที่สอง พระควัมปติหรือพระควัมปติเถระ ผู้เป็นสหายของพระยสเถระ ผู้เป็นหนึ่งในพระอสีติมหาสาวกแปดสิบองค์ พระสาวกผู้ยิ่งใหญ่ สำคัญและเป็นภิกษุผู้บรรลุธรรมขั้นสูงสุดคืออรหันตผล เดิมท่านเป็นบุตรในตระกูลเศรษฐีเป็นสหายกับยสมานพ ต่อมาเมื่อได้บรรพชาเป็นพระภิกษุสงฆ์และได้ฟังธรรมจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จนบรรลุเป็นพระอรหันต์พร้อมกับสหายท่านอื่นๆนอกจากนี้พระควัมปติเถระท่านยังมีฤทธิ์มาก โดยความในพระไตรปิฎกกล่าวไว้ว่า ขณะที่พระผู้มีพระภาคเจ้าพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์เสด็จไปยังเมืองสาเกต แล้วประทับอยู่ในพระวิหารอัญชนะวัน ปรากฏว่าเสนาสนะมีไม่เพียงพอ ภิกษุจำนวนมากจึงต้องพักอยู่ที่เนินทรายริมแม่น้ำสารภูซึ่งอยู่ไม่ไกลจากพระวิหารแต่ทว่าในคืนนั้นเอง ก็เกิดน้ำหลากในยามวิกาล ทำให้สามเณรส่งเสียงร้องด้วยความตกใจ พระพุทธเจ้าทรงทราบเหตุแล้วจึงตรัสให้พระควัมปติเถระหยุดกระแสน้ำนั้นไว้ ซึ่งพระควัมปติเถระก็สามารถใช้กำลังของฤทธิ์หยุดกระแสน้ำนั้นไว้ได้เป็นที่อัศจรรย์ พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญพระควัมปติเถระเพื่อประกาศคุณว่าให้เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายนอบน้อมพระควัมปติ ผู้ห้ามแม่น้ำสารภูให้หยุดไหลด้วยฤทธิ์ไม่ติดอยู่ในกิเลสและตัณหาไม่หวั่นไหวต่ออะไรทั้งสิ้นเป็นผู้ผ่านพ้นเครื่องข้องทั้งปวงเป็นมหามุนี เป็นผู้ถึงฝั่งแห่งภพ พระปิดตาทำไมต้องปิดตา เผยตำนานสมัยพุทธกาล ก่อนมาเป็นพระเครื่องยอดนิยม ทำไมต้องปิดตา ความหมายเบื้องต้นแห่งการปิดตา ก็คือการปิดทวารหรือทางเข้าทางออกแห่งอาสวะกิเลสทั้งหลายซึ่งเราเชื่อกันว่าร่างกายของมนุษย์หรือสัตว์มีทวารหมายถึงประตูแห่งการเข้าออกเก้าทางได้แก่ตาสองจมูกสองหูสองปากหนึ่ง รวมทั้งช่องทางขับถ่ายด้านหน้าและด้านหลังอีกสองรวมเป็นทวารทั้งเก้านอกจากนี้พระปิดตายังเป็นพระเครื่องสะท้อนถึงการสงบของจิตใจด้วยการปิดตาแง่ปริศนาธรรมการปิดตาหมายถึงการที่ไม่รับรู้เรื่องวุ่นวายต่างๆการสำรวมใจจากกิเลสและสิ่งยั่วยวนต่างๆอย่างเวลาเราจะนั่งฝึกสมาธิเพื่อความสงบของจิต เราก็ต้องหลับตา พระปิดตาจะมีทั้งหมดสามประเภท หนึ่ง พระปิดตามหาอุด ชนิดปิดตานั่งยองหรือพระปิดตากุมารในพระครรภ์ตามความหมายเดิมคือพระโพธิสัตว์เจ้าในพระครรภ์เป็นพระปิตวารทั้งเก้าเต็มภาค ปราศจากกิเลสเหมือนทารกในครรภ์ มีพุทธคุณด้านคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดป้องกันอันตรายต่างๆภัยไม่มี บารมีบังเกิดหรือมหาอุดโดยสมบูรณ์ สอง พระปิดตานั่งขัดสมาธิ ยกหัตถ์ปิตวารทั้งเก้าพระควัมตามความหมายของพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน หมายความถึงพระปิดตาทั้งเก้าปิดตาคว่ำพระพักตร์มีพุทธคุณด้าน ป้องกันอันตรายต่างๆ สาม พระปิดตานั่งขัดสมาธิ ยกหัตถ์ทั้งสองขึ้นปิดพระพักตร์เว้นส่วนอื่น เป็นพระเมตตามหานิยมและลาภผล พุทธคุณด้านเมตตามหานิยมและโชคลาภเรียกว่าพระควัมปติหรือพระควัมบดี พระปิดตาหรือพระควัมปติไม่ใช่แค่พระมหาอุด พระปิดตาหรือพระควัมปติ พุทธศิลป์ที่งดงามมีความหมายและคติความเชื่อครอบคลุมกว้างขวางทั้งเมตตามหานิยมมหาอุดแคล้วคลาดจากอันตรายด้วยพุทธลักษณะ พระปิดตาหรือปิดทวารใช้มือทั้งสอง ปิดหน้าปิดตา จึงมีคนคิดไปว่าพระปิดตาจะมีพุทธคุณแต่เรื่องมหาอุดอุดหมดทุกอย่าง พระปิดตาที่จริงแล้วพุทธคุณเด่นด้าน เรื่องอุดมโชคลาภเงินทองสมดังคำว่า พระควัม หรือพระควาแปลว่าผู้มีโชค การสร้างประติมากรรม รูปเปรียบของพระพุทธองค์นำเอาพระสูตรแสดงมหาปุริสลักษณะแห่งเจ้าชายสิทธัตถะเป็นอาคมลงประจุในองค์พระ ก่อนที่เจ้าชายสิทธัตถะจะทรงออกผนวดทรงเป็นผู้อุดมด้วยราชทรัพย์มหาสมบัติมั่งคั่งด้วยแก้วแหวนเงินทองมหาศาล มีปราสาทประทับสร้างด้วยไม้เนื้อหอมปราสาทแต่ละหลังวิจิตรอลังการสมบารมีกับผู้ที่เป็นกษัตริย์พระภควาจึงหมายถึงพระผู้มีโชค ส่วนรูปแบบของพระควัมปติ ที่ท่านปิดหรืออุดหมายถึงการปิดจากกิเลส ดำรงความบริสุทธิ์ ปราศจากราคีความขุ่นมัว ใครก็ตามถ้ามีจิตใจสะอาดสงบจะประสบโชคลาภตามความปรารถนานั่นเอง คาถาที่บูชาพระปิดตาทั้งหมดจะมีอยู่ห้าแบบ แอดมินจะลงไว้ด้านล่างคลิปนะครับ และในคลิปนี้หากมีเนื้อหาข้อมูลผิดพลาดฝากคุณผู้ชมทุกท่านคอมเมนต์ด้านล่างมาบอกกันด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่อง เรื่องเล่าเล่าเรื่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ